สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนิยายคลายเหงา by Kawisara กันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเรื่อง จูบสวาท ซาตานเถื่อน ตอนที่สองค่ะ เรื่องราวกำลังเข้มข้นนะคะ แต่ก่อนที่จะรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หากพร้อมแล้ว ไปรับฟังกันเลยค่ะ เมคาถือโอกาสในช่วงที่ไปประชุมต่างจังหวัดกับเลขาเพียงลำพัง เขาใช้เพทุบายให้เหมือนแพรทำหน้าที่ลับเฉพาะ เมื่อเหยื่อติดกับเขา เขาก็รีบตะครุบอย่างแยบยลจนเหมือนแพรกลายเป็นเลขาบนเตียงนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา เขาค่อยๆอุ้มร่างละหงของเธอไปที่เตียง หญิงสาวเองก็พยายามที่จะขัดขืน แต่ร่างกายกลับปล่อยให้เขาทำตามอำเภอใจ จนเตลิดไปไกลยังไม่อยู่ ตอนนี้เธอปล่อยให้หัวใจที่ชุ่มฉ่ำเป็นเครื่องนำทาง ความหวานหอมที่เคล้าคลึงเธออยู่นั้น มันรัดแน่น ซอกซอนทุกอนู เมคาคลอเคลียพร่ำคำหวานกับเลขาสาว ที่ตอนนี้ทำหน้าที่อยู่บนเตียงอีกหนึ่งบทบาท จูบที่สถานถึงทรวง มันทำให้เธอละทวย และสั่นเทา แต่นั่นหาใช่ความกลัวไม่ มันคือความว้าววามที่กัดกินผ่านร่างกายเข้าไปลึกสุดหัวใจ เธอยอมเป็นทาสบำเรอด้วยความยินยอมพร้อมใจ และทำให้เขาสมอารมณ์หมายในทุกหน้าที่ ตอนนี้เลขาบนเตียงอย่างเหมือนแพรนอนยิ้มด้วยความอิ่มเอมใจ แต่ความหอมหวานนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เกิดขึ้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ตอนนี้ชายหนุ่มที่ดูสุขุมราวกับเทพบุตร คือซาตานดีๆนี่เอง ความดิบ ความเถื่อนของเขามันได้เปิดเผยออกมา จนไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนคนเดียวกัน หน้ากากที่ถูกฉาบด้วยความ perfect ความหล่อที่มาบดบังความชั่วร้าย มันคือหลุมพรางที่ทำให้เหมือนแพรติดกับตั้งแต่แรกเห็น จนก้าวข้ามศีลธรรมอันดี เข้าสู่ห้วงแห่งกามารมณ์จนพลาดท่าตั้งท้อง จริงๆแล้ว เธอเองก็ตั้งใจที่จะจับเขานั่นแหละ ก็ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยของเขา มันคือขุมทรัพย์ที่จะทำให้เธอหลุดพ้นความยากจน ความใส่ใจของเขา มันคือเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจ และการที่ทำให้เธอขยับขึ้นมาเป็นคุณนายของบริษัท มันก็ไม่น่าจะยากเกินไป ความคิดและการกระทำเหล่านั้นของเธอ มันกลับเป็นยาพิษ ที่ทำให้ตอนนี้เธอเจ็บเจียนตาย เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เหมือนแพรถูกซาตานขับไล่ออกจากห้องราวกับหมูกับหมา เหมือนเขาไม่เคยมีเยื่อใยกับเธอเลย เธอเองก็ต้องอุ้มท้องจากมาทั้งน้ำตาและความชอกช้ำ เหมือนแพรตัดสินใจขับรถไปเรื่อยๆ สายฝนที่ซัดสาดลงมาหนัก จนเส้นทางพร่ามัว เหมือนกับมันจะตอกย้ำความชอกช้ำในใจของเธอให้บาดลึกลงไปอีก ชั่วโมงนี้ เวลานี้คงต้องใช้สติให้มากกว่าเดิมอีกหลายเท่า เหมือนแพรเตือนตัวเอง เมื่อความคิดบ้าๆผุดขึ้นมาในสมอง เมื่อใจหนึ่งมันสั่งให้เธอขับรถตรงไปที่สระน้ำแล้วทิ้งตัวลงไปให้ลึกถึงก้นบึ้ง ให้สายน้ำช่วยดูดกลืนทุกสรรพสิ่งให้จมหายสู่เวิ้งว้างที่ว่างเปล่า แต่ก็ต้องตั้งสติอีกครั้ง เพราะนั่นมันคือความเห็นแก่ตัวของคนไร้หัวใจ และมันก็ไร้เหตุผลสิ้นดีที่ต้องมาพรากความเป็นตัวตนของตัวเอง และพรากอีกชีวิตหนึ่งที่กำลังจะเกิดมา ความคิดตื้นๆที่ไม่ควรจะผุดขึ้นมาในสมอง เหมือนแพรรีบสะบัดความน่าอดสูนั้นทิ้งไปอย่างเร็วพลัน แล้วก้มลงลูบท้องอีกครั้ง แม้ฉันจะมีชีวิตเดียว หรือมีอีกหนึ่งดวงใจที่อยู่ในร่างกาย ฉันก็จะไม่ใจร้าย และไม่ทำร้ายตัวเองให้มันมากเกินไปกว่านี้หรอก ฉันต้องรักตัวเองให้มาก และมากขึ้นกว่าเดิม เพื่ออีกหนึ่งดวงใจที่กำลังจะเกิดมา เธอตั้งหลักความคิดใหม่ เพื่อให้พ้นความอนาถของเบื้องลึกในใจ ฉันต้องไปที่ไหนสักแห่งณตอนนี้ เธอจอดรถแล้วตั้งหลักเพื่อหาคำตอบในคืนนี้ เจดบดิน จู่ๆความดีงามก็ผุดขึ้นมาในสมอง ผู้ชายที่รักและหวังดีกับเธอในทุกช่วงเวลา ผู้ชายที่เธอหันหลังให้ เพื่อให้คงความเป็นเพื่อนไว้ตลอดกาล ตอนนี้คือที่พึ่งที่ดีที่สุดของเธอ เหมือนแพรรีบขับรถไปที่คอนโดของเจดบดิน เมื่อไปถึงก็รีบขึ้นไปยังห้องของเขา ก๊อกก๊อกก๊อก เหมือนแพรหอบกระเป๋าไปยังห้องชายหนุ่ม ตัวที่เปียกปอนทำให้เธอสั่นงันงก เจดบดินลุกจากเตียงแล้วขึ้นมาเปิดประตู เมื่อเบื้องหน้าคือหญิงสาวที่แอบหมายปอง ที่ยืนอยู่ในสภาพที่เปียกปอน และมีน้ำตาหลั่งไหลเปื้อนทั่วใบหน้า เขาถึงกับตกใจ เหมือนแพรวางกระเป๋าแล้วรีบเข้าไปกอดเจดบดินแล้วร้องไห้ เจด แพรไม่มีที่พึ่งแล้ว แพรขอรบกวนเจดสักคืนได้ไหม เจดบดินลูบหัวหญิงสาวเบาๆ เขาพาเธอเข้ามาในห้อง เหมือนแพรรีบชำระล้างร่างกาย จากนั้นก็มานั่งคุยกับเจดบดินด้วยน้ำเสียงที่เศร้า แพร แพรเป็นอะไรหรือเปล่า ทะเลาะกับคุณเมคามาเหรอ เหมือนแพรจ้องหน้าเจดบดินด้วยท่าทีที่ตกใจ เจด เจดรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ เจดบดินพยักหน้า อืม เจดก็พอรู้มาบ้าง ที่บริษัทก็มีคนพูดถึงบ้าง แต่ไม่มีใครที่พูดมากเกินไป เพราะกลัวคุณเมคา และกลัวคุณทิสาจะรู้ เจดเคยเตือนแพรแล้วนะ แต่แพรก็ไม่ฟัง คุณเมคาเป็นเสือผู้หญิง ไม่ว่าจะลูกค้าหรือผู้ถือหุ้นบางราย ก็ยังติดอยู่ในลิสต์รายชื่อของเขา เหมือนแพรฟังแล้วยิ่งใจสลาย เธอรู้ว่าเจดเหมือนบุคคลที่น่ารำคาญที่มาวุ่นวายกับชีวิตรักของเธอ แต่เมื่อวันนี้เธอได้เปิดใจรับฟัง มันทำให้แทบกระอัก เธอควรบอกเขาดีไหม ว่าเธอท้อง แพรมานี่สิ เดี๋ยวเจดเช็ดผมให้ เจดบดินหยิบผ้าเช็ดตัวมาเช็ดผมให้กับเหมือนแพร เขาค่อยๆทำด้วยความละมุน และทนุถนอม มันคือความสุขที่สุด ตั้งแต่เขาได้มีโอกาสทำให้เธอ แล้วต่อไปนี้แพรจะทำยังไงล่ะ แพรก็คงต้องหางานใหม่ หาที่อยู่ใหม่ อยู่ที่นี่ก่อนก็ได้นะ ถ้าหากหาที่เหมาะสมแล้วค่อยว่ากัน แพรคงจะรบกวนเจดแค่วันสองวันแหละ แพรเกรงใจเจดน่ะ ไม่ต้องเกรงใจ สำหรับแพรเจดยินดีเสมอ คืนนี้ดึกแล้ว แพรนอนพักผ่อนนะ เดี๋ยวเจดนอนตรงโซฟานี่เอง แพรนอนที่โซฟาได้นะ เจดไปนอนบนเตียงเถอะ แพรเกรงใจ ไม่เอานะแพร ปกติเจดก็นอนทั่วห้องอยู่แล้ว นอนโซฟาบ้าง เตียงบ้าง แพรไปนอนเถอะนะ ขอบใจนะเจด เจดบดินทร์เอื้อมมือไปจับมือเหมือนแพร แล้วบีบเบาๆให้กำลังใจ เหมือนแพรยิ้มให้กับชายที่แสนดีผู้นี้ แต่สายตาของเธอนั้นก็ยังคงเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เหมือนแพรล้มตัวลงนอน แล้วหันหลังให้กับเจดบดินทร์ที่นอนอยู่ตรงโซฟา เจดบดินทร์เดินมาห่มผ้าให้กับหญิงสาว แล้วกลับไปนอนที่เดิม เหมือนแพรสัมผัสถึงความห่วงใยนั้น แล้วน้ำตาก็ไหลรินทั้งเสียใจ ทั้งเสียดาย ที่ไม่คิดจะคว้าคนดีๆไว้ในชีวิต มาคิดได้ตอนนี้ก็สายไปแล้ว เธอนอนหลับไปด้วยความชอกช้ำ ส่วนเจดบดินทร์เอง ก็มองหญิงคนรักด้วยความเห็นใจ รุ่งเช้าเหมือนแพรลุกขึ้นมาทำกับข้าว เตรียมอาหารให้กับเจดบดินทร์ก่อนไปทำงาน แพรตื่นแต่เช้าเลยนะ ทำไมไม่นอนพักผ่อนต่อล่ะ แพรชอบตื่นเช้านะ มันสดชื่นดี แพรทำอาหารไว้บนโต๊ะนะ เจดทานด้วยนะ ขอบใจนะแพร เจดบดินทร์เดินไปที่โต๊ะและนั่งลงรับประทานอาหารด้วยความอิ่มเอมใจ อร่อยมากเลยนะแพร เหมือนแพรยิ้มให้กับชายหนุ่ม อิ่มแล้ว เจดรีบไปทำงานก่อนนะ เราจะรีบกลับมา แพร แพรอยู่ที่นี่จนกว่าแพรจะได้งานก็ได้นะ เจดจะได้ทานอาหารอร่อยๆฝีมือแพรไง เจดบดินทร์หาข้ออ้างเพื่อให้หญิงสาวคนรักอยู่ต่อ เหมือนแพรยิ้ม แล้วเปิดประตูส่งชายหนุ่มไปทำงาน เมื่อถึงที่ทำงาน เจดบดินทร์ก็ทำตัวปกติ แต่เขาก็สังเกตพฤติกรรมของเมคาอยู่ เมคาดูมีความสุข ไม่ได้เศร้าหรือเสียใจอะไรเลย มิหนำซ้ำยังมีความสุขเวลาคุยโทรศัพท์ ราวกับเขาคุยอยู่กับคนรักอยู่ เมื่อจ้องมองอากัปกิริยาของเมคาอยู่ได้สักพัก ไม่นานนักก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามาที่โทรศัพท์ของเขา เจดบดินทร์จึงรีบรับโทรศัพท์ เจด ว่ายังไงที่ฉันให้เธอไปตามเรื่อง ไปถึงไหนแล้ว อ๋อ ครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากังวล ทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณคิดไว้ครับ ดีมาก เธออย่าลืมตามงานให้ฉันด้วยนะ หากงานนี้สำเร็จ เธอจะได้ทุกอย่าง ครับ ขอบคุณครับ ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ เมื่อวางโทรศัพท์ลง เจดบดินทร์ก็นั่งทำงานต่อจนกลับบ้าน เขาซื้อของโปรดของเหมือนแพร เพื่อหวังว่าเหมือนแพรจะมีความสุขบ้าง เมื่อกลับถึงห้อง เขาเปิดประตูเข้าไป เขามองดูทุกอย่างที่ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่กลับไร้เงาหญิงสาว แพร แพร แพรอยู่ไหน เจดซื้อของโปรดมาให้ แพร ไม่มีเสียงตอบรับของหญิงสาว แพร แพรครับ คุณอยู่ในห้องไหมเอ่ย เขาเดินไปเปิดประตูทุกห้อง ตอนนี้ใจของชายหนุ่มเริ่มแป้ว เขาคิดว่าเหมือนแพรได้ไปแล้ว เออ แพรอยู่นี่จ้า เสียงดังออกมาจากห้องน้ำ เจดบดินทร์โล่งใจที่หญิงสาวยังอยู่ ใบหน้าสวยๆที่ชโลมไปด้วยน้ำ แต่มีสีแดงเลือดฝาดเปื้อนทั่วใบหน้านั้น เหมือนกับหญิงสาวเพิ่งร้องไห้ แพร แพรร้องไห้เหรอครับ อ๋อ ไม่จ้ะ แพรไม่ค่อยสบายน่ะ คลื่นไส้ ก็เลยหน้าแดงเรื่อยๆน่ะ เดี๋ยวเจดไปเอายามาให้นะ ขอบใจนะจ๊ะเจด แพรทานแล้วแหละ และตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว แพร แพรต้องดูแลตัวเองด้วยนะ รักษาสุขภาพกายและใจให้ดีด้วย เจดเป็นห่วงนะ จ้า ขอบใจนะเจด เมื่อกี้ได้ยินว่าเจดซื้อของโปรดมาให้แพรเหรอ ไปทานกันเถอะ หู น่ากินมากเลยอะเจด ขอบใจนะ แพรชอบมากเลย แพรหันมายิ้มด้วยความตื่นเต้น เจดบดียิ้มดีใจที่หญิงสาวสวยประทับใจ เวลาผ่านไปหลายวัน ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน จนได้รู้จักนิสัยใจคอมากขึ้น ความผูกพันก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่อาการป่วยของเหมือนแพรก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหายสักที ยังไม่หายอีกเหรอแพร อาเจียนทุกวันเลย ไปหาหมอกันไหม อ๋อ แพรไปมาแล้วแหละ เดี๋ยวก็ดีเอง เจดไม่ต้องเป็นห่วงนะ แพร แพรอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยก็ได้นะ เจดไม่อยากให้แพรไปไหนเลย เวลาแพรไม่สบาย เจดจะได้คอยดูแล เป็นไปไม่ได้หรอกจ้ะเจด ยังไงแพรก็ต้องไปมีชีวิตของตัวเอง ขอเวลาแพรอีกสองสามวันนะ แพรกำลังหางานอยู่ แพร แพรอยู่ที่นี่ได้เลยนะ เจดเป็นห่วง ขอบใจนะจ๊ะเจด เจดคือเพื่อนที่ดีที่สุดของแพรเสมอเลย ฮึม แพร เจดคงไม่มีสิทธิ์เป็นมากกว่าเพื่อนใช่ไหม เจดคือคนที่ดีมากๆเลยนะ แพรต่างหากที่ไม่คู่ควรกับเจด แล้วอีกอย่าง แพรก็อยากรักษาความเป็นเพื่อนของเราไว้ตลอดไปนะ แพรไม่ใจอ่อนกับผมบ้างเลยเหรอ เจด เจดคือเพื่อนรักของแพรนะ แพรรักเจดนะ แพรเอื้อมมือไปโอบร่างที่บึกบึนนั้นไว้ เพื่อนคนนี้คือที่พักพิงที่อบอุ่นของเธอเสมอ ในวันหยุด เจดบดินทร์หยุดงานและคอยดูแลเหมือนแพรไม่ห่าง เขาสังเกตอาการของหลอน แพรมีอาการที่มากกว่าอาการป่วย แพร แพรแน่ใจนะว่าแพรไปหาหมอแล้ว วันนี้เจดว่าง ให้เจดพาไปอีกนะ ไม่เป็นไรจ้ะเจด แพรไปมาแล้วจริงๆ แล้วหมอว่าแพรเป็นอะไรหรอ เหมือนแพรเงียบ แพร ให้เจดช่วยอะไรไหม เหมือนแพรมองหน้าแล้วยิ้มเล็กๆ ไม่เป็นไรจ้ะเจด แพรสบายมาก แพร แพรท้องเหรอ แพรสะดุ้งเล็กๆกับคำพูดของชายหนุ่ม เธอนิ่งเงียบสีหน้าไม่สู้ดีนัก แล้วคุณเมคาเขารู้ไหม แพรพยักหน้า แล้วเขาว่ายังไงเหรอ แพรส่ายหน้าและน้ำตาไหล เขาไม่ยอมรับเหรอ ที่ทะเลาะกันคือเรื่องนี้หรือเปล่า น้ำตาของแพรไหลยิ่งกว่าเดิม เธอสะอื้นไห้ ชายหนุ่มขยับเข้ามากอดแล้วปลอบประโลม แพร ร้องไห้ออกมาเถอะ ระบายออกมา แล้วตั้งหลักใหม่ เจด คุณเมคาในวันนี้ เขาเหมือนไม่ใช่คนที่แพรรู้จัก เขาไม่ใช่คนดี เขารู้เรื่องแล้วแล้วก็มีทีท่า มีคำพูดที่พูดออกมา เหมือนไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำ เจตบดินทร์สงสารเหมือนแพรจนจับใจ เขาไม่รู้จะพูดอะไรต่อ แล้วแพรจะทำยังไงต่อไป แพรก็จะหางานใหม่แล้วเลี้ยงลูก แต่ท้องจะโตขึ้นทุกวันนะ ใครจะมาดูแลแพรล่ะ หากต้องอยู่คนเดียว แพรอยู่ได้ แพรไม่อยากเป็นภาระของเจดนะ เจดจะได้เจอคนดีๆ แล้วตัดใจจากแพรเสียที แพร ทำไมแพรพูดอย่างนั้นล่ะ เจดรักแพรนะ แพรก็รักเจด เจดคือเพื่อนที่ดีที่สุดของแพร เจดบดินทร์น้ำตาซึม แม้กระทั่งตอนที่เหมือนแพรไม่มีใคร เธอก็ไม่อาจยกหัวใจให้เขาได้ แพร แพรรักผมไม่ได้เหรอ เหมือนแพรนิ่ง ไร้คำตอบ มันยิ่งตอกย้ำความชอกช้ำให้กับเจตบดินทร์ได้มากขึ้น แต่อย่างน้อย เขาก็ดีใจที่ได้ดูแลหญิงสาวคนรักอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง อืม งั้นเอางี้ เดี๋ยวแพรอยากทานอะไร ผมจะลงไปซื้อให้นะ แพรจะได้พักผ่อน แต่รอเจดแป๊บหนึ่งนะ เหมือนแพรพยักหน้า จ้ะเจด แพรกำลังหิวอยู่พอดี แพรขอเป็นโจ๊กร้อนๆได้ไหม ได้เลยจ้ะแพร รอแป๊บหนึ่งนะ เจดบดินทร์รีบไปหยิบกระเป๋าตังค์และออกจากห้องจนลืมโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะ สักพักก็มีข้อความเด้งขึ้นมา เจดได้เรื่องไปถึงไหนแล้ว มันเลิกลากับสามีฉันจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นแค่การเล่นละครตบตา แพรหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอ่าน ตอนนี้ในใจของเธอหล่นไปถึงตาตุ่ม ยิ่งข้อความถัดมายิ่งทำให้ความปวดร้าวในใจมันทวีคูณขึ้น นักสืบของฉันบอกว่า มันท้อง จริงหรือเปล่า เธอรายงานฉันด้วยนะ แล้วหลังจากนี้เธอจะได้รางวัลอย่างงาม แพรเลื่อนไปอ่านข้อความของผู้ส่ง ทิสา คุณทิสา เจด เธอรีบวางโทรศัพท์ด้วยมือที่สั่นเทา ไม่น่าเชื่อคนที่เธอไว้ใจและเชื่อใจที่สุด จะหักหลังเธออย่างเลือดเย็น ตอนนี้ใจมันหวิวอย่างบอกไม่ถูก เจดบดินทร์ขับรถออกไปได้สักพัก ก็นึกขึ้นได้ว่าลืมโทรศัพท์ไว้ เขาจึงวนรถกลับมาที่คอนโดแล้วรีบวิ่งขึ้นไปบนห้อง เมื่อเปิดประตู เขาก็มองหาเหมือนแพร แพร รออีกแป๊บนะ ผมกำลังกลับมาเอาโทรศัพท์ แพร ไม่มีเสียงตอบรับ เขาจึงรีบไปหยิบโทรศัพท์ ข้อความเดิมยังคงค้างอยู่ เขาตกใจมาก จึงรีบวิ่งไปตามหาเหมือนแพร แต่ตอนนี้แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้ ก็ไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว เหมือนแพร เขานั่งลงกับโซฟา แล้วกลืนความขื่นขมลงไปในคอ เรื่องราวกำลังทวีคูณความตื่นเต้นนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าชีวิตของเหมือนแพรต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป แล้วเจตบดินทร์ร่วมมือกับทิสาจริงหรือไม่ มาติดตามตอนจบของเรื่อง จูบสวาทซาตานเถื่อน จากช่องนิยายคลายเหงา by Kawisara กันนะคะ และขอฝากติดตามช่อง ติดตามนิยายหลากหลายเรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในช่อง เพื่อเป็นเพื่อนคลายเหงาให้กับทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ